สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ผมเชื่อเลยว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งหลาน้อยได้ไปรับชมได้ติดตาม แล้วได้เห็นหมดแล้ว หรือหลาย ๆ ท่านยังไม่ได้ชมก็ตามครับพี่น้อง สิ่งที่ผมเข้าไปเห็นและไปชมนั่นก็คือ FC หลาน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปให้กำลังใจเยอะมากๆ สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้หลายท่านอยากรู้แล้วว่าสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะว่าต่อจากนี้คืออย่าง เรื่องน้องน้ำหอมครับพี่น้อง ไปออกรายการเก่งเล็กใจใหญ่ครับพี่น้องของไทยรัฐทีวีครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด เป็นรายการที่ผมดูแล้วน้ำตาจะไหลครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าเล่นเว้าหัว คือสิไหลอีหลี ผมนั่งเบิ่งจนคิดในใจเจ้าของว่า ผมจะดูจบไหม ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านเข้าไปเบิ่งนี่ น้ำตาสิไหลคือกัน เป็นหยังคือว่าต้องไหล เพราะผมเนี่ยคนหนึ่งอ่ะ ชอบรายการทีวีหลาย ๆ ช่องที่ทำรายการแบบนี้ ที่ไปช่วยเหลือเด็กที่เขายังขาดเหลืออะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วแต่ครอบครัวบ่คือกันเนาะครับพี่น้อง หลาย ๆ ท่านทางบ้าน หลาย ๆ ท่าน ค่าใช้จ่าย ค่านู่นค่านี่ ค่าที่อยู่ ค่าที่พัก ค่าอาศัย แล้วมาเจอประเด็นน้องน้ำหอม ผมก็บอกป๊าดล่ะ เด็กคนนี้สู้จริง ๆ ผมก็คือว่าเอาตรง ๆ จากใจเลย เหมือนเขาประทานเด็กคนนี้มาให้พ่อกับแม่ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เด็กคนนี้มาแล้วมาช่วยเหลือทุกอย่าง เหมือนเขาประทานเด็กที่เป็นเด็กที่กตัญญูมากๆ แล้วมาเจอพ่อแม่ที่สอนลูกได้สุดยอด สอนลูกบ่ให้เครียดให้พ่อแม่แท้ๆ จะเป็นยังไงก็ช่างห้ามโกรธห้ามเกลียด โอ้ย ผมแบบสุดยอดอีหลี เป็นนี่คือหัวใจผู้ใหญ่ เด็กคนนี้ก็โชคดีที่สุดนะ มาเจอกับพ่อแม่สองท่านนี้ ผมถือว่าสุดยอดเลยน้องน้ำหอมนี่ ผมเบิ่งเอาพูดตรงๆ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าไปนี่ก็สิไห้ บ่แม่นว่าไห้ออกน้ำตาไหล ก็คือผู้ชายสิเป็นแบบกั้นนะครับพี่น้อง คือเป็นความรู้สึกที่เราสุดยอดจริง ๆ คือแบบบ้าน แล้ววันหนึ่งน้องก็เป็นเด็กที่อยากสู้ เป็นเด็กที่วิสัยทัศน์ที่สุดยอดจริง ๆ นะ วิชั่นที่สุดยอดจริง ๆ เป็นเด็กที่มีมุมมองอะไรที่สุดยอดหลาย ๆ อย่างที่ผมนั่งฟังมา อยากช่วยเหลือพ่อแม่เรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อให้ประสบความสำเร็จ น้ำตาสิแตกหลายกว่านั้นคือหยังครับพี่น้อง น้องน้ำหอม มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแนวทางในการต่อสู้ คือการร้องการรำ ผมก็เลยกำลังสิเว้าต่อจากนี้ไปคือหยังครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง บ่เว้นจะเป็นอยากเป็นศิลปิน อยากเป็นนักร้อง แม้กระทั่งคนที่เขาไม่มีอะไร แต่อยากประสบความสำเร็จ ในฐานะทางครอบครัวที่เคยลำบาก ใช้เสียงเพลงต่อสู้เพื่อให้ประสบความสำเร็จ นี่คือแนวทางการสู้ชีวิตเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮา น้องของหล้าน้อย เป็นภาพที่ผมมองแล้วว่า โอ้ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่สื่อทีวีทั่วประเทศน่าจะนำเสนอมากที่สุด เพราะว่าอุ๋งอิ๋งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วประเทศ ให้เด็กๆ ทั่วประเทศที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยาก หรือลำบากทางชีวิต การที่คนเราจะสำเร็จได้มีมุมมองและมีแนวทางหลาย ๆ มุมมอง ผมเชื่อเลยว่ามุมมองหรือแนวทางของหล้าน้อยของเฮา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นแนวทางที่ดีสำหรับเยาวชนหลาย ๆ คนที่กำลังอยากจะช่วยเหลือครอบครัว นี่คือสิ่งที่ดี คนเฮาการที่จะเดินไปยังไงให้ประสบความสำเร็จ เดินทางยังไงให้ถูกต้อง ไม่เป็นภาระสังคม หล้าน้อยเกิดขึ้นมา เดินทางขึ้นมาต่อสู้ชีวิต การฝึกการร้องการหัดทุกอย่าง นี่ผมเชื่อเลยว่า แนวทางที่ดีที่ข้อมูลตรงเนี้ยน่านำเสนอให้แก่เยาวชนหลาย ๆ ท่านว่า การที่เราจะรวยจะมีเงินไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มีสิ่งที่ถูกต้องแล้วทำสามารถรวยได้เหมือนกัน แล้วเชื่อเลยว่า FC ทั่วประเทศที่เขาเห็นแนวทางแบบนี้ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านไปเบิ่งแล้ว น้ำตาแตกเลยรายการนี้ แม้ขนาดผมยังป๊าด คือเราก็มองเห็นเลยมุมมองตรงเนี้ย แล้วผมก็ชอบรายการหลาย ๆ รายการ ผมอยากให้รายการทีวีหลาย ๆ รายการทีวี ไปช่วยเหลือเด็กแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมว่าผมดูแล้วมีความสุข เป็นรายการที่ทำแบบนี้ได้นี่จะเป็นรายการที่ผมมองว่ามีสาระสุด ๆ มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เขาลำบากกว่าเรา เขายังสู้ แล้วหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ลำบากขนาดนั้นล่ะ คุณจะท้อทำไม คุณก็ต้องสู้มากกว่าน้อง แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่เป็นรายการที่สะท้อนมุมมองให้ได้เห็นว่า หลาย ๆ คนมีฮอดขา มีฮอดแขน มีฮอดบ้าน มีเฮือน ท้อได้จั่งใด คุณดูเหมือนน้องน้ำหอม แม้กระทั่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งของเฮา เขาลำบากมา เขาสู้ สู้ นี่คือเด็กด้วยนะ เด็กแล้วเป็นเด็กผู้หญิงด้วย เขายังสู้ นี่แหละครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นสะท้อนให้มุมมอง คนเราสู้เท่านั้นที่จะสำเร็จ สู้แบบถูกต้องก็สามารถสำเร็จได้ ไม่จำเป็นต้องเดินไปในทางที่ผิด แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ความสุดยอดของที่ผมมองแล้วว่า หล้าน้อยสร้างแรงบันดาลใจว่า การร้องเพลงสามารถทำให้เป็นอาชีพมีเงินได้ คนเราต่อให้ตกทุกข์ได้ยากลำบากแค่ไหน ถ้าสู้ก็มีสิทธิ์ที่จะสำเร็จได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทุกอย่างมีวันและเวลาของตัวเอง ขอให้รอเวลา เหมือนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งบอกว่า ทุกอย่างมีเวลา พอถึงเวลาเดี๋ยวก็สำเร็จเอง ผมเชื่อเลยว่ารายการนี้ จะมียอดวิวไหลไปอีกไกลครับพี่น้อง ขนาดลงไปบ่จักชั่วโมงครับพี่น้อง ยอดวิวเยอะขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับพี่น้อง เพราะว่าผมมองแล้วว่ารายการนี้ได้สะท้อนมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่าง นี่คือผมมานั่งคิดฮอดหล้าน้อย ป๊าด หล้าน้อยก็สู้กว่าจะสำเร็จ ผมไม่แปลกใจเลยว่าหล้าน้อยพร้อมที่จะช่วยเหลือ อุ้มชูเด็กที่ลำบาก หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นพเนจรไป บ่มีที่พักที่อยู่ หล้าน้อยเคยลำบากเลยมองเห็นมุมตรงนั้น ความลำบาก ความเจ็บปวด ความท้อ ความทุกอย่าง หล้าน้อยมองเห็นทุกอย่าง ไม่แปลกใจที่หล้าน้อยพร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือ เพราะหัวใจอะ คนมองเห็นความรู้สึกกับการมองเห็นและพิจารณาก็ลำบาก สงสาร แต่ว่าคนที่เคยสัมผัสมา เขาจะเข้าใจลึกกว่าพวกเราไปอีก นี่แหละครับความสุดยอด ผมมองเห็นแล้วว่า เด็กคนนี้ต่อให้เขาไม่ดังในทางการร้องการรำหรืออะไรก็ช่าง แต่ผมเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้ไม่มีลำบาก เพราะเขาสู้ด้วยใจ เด็กกตัญญูรู้คุณ รักพ่อแม่พร้อมที่จะช่วยเหลือ เด็กแบบนี้ผมเชื่อเลยว่าวันข้างหน้าเรียนจบมา ก็มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านพร้อมที่จะให้โอกาส เด็กที่เขาตั้งใจที่จะทำงาน พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่มีพระคุณต่อเขา คิดดูถ้าว่าเด็กคนนี้ไปทำงานบริษัท เขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้แก่บริษัท แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด ผมมองเห็นหล้าน้อย ตั้งแต่หล้าน้อยเคยเว้าเรื่องแต่เก่ามา จนมาเห็นน้องที่ทางรายการทีวีเอามาออกนี่คือความสุดยอด หล้าน้อยบ่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่แค่เยาวชน แก่นักร้องหรือคนที่ลำบาก สร้างแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างให้แก่วงดนตรีวงหมอลำหลาย ๆ ทาง แล้วกระทั่งทุกอย่างมันฟีเวอร์ไปหมด หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์ เข้ามาสร้างปรากฏการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างต่อประเทศชาติ บ่น้อยก็หลายครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าสิ่งนี้ทุกคนมองเห็นและสะท้อนออกไปได้เยอะมาก ๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมที่จะสร้างปรากฏการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างในประเทศไทยอีกเยอะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยและปังๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ